ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับ มอส มอสเตอร์ นะคะ วันนี้ที่ฉันจะมาแปลงโฉมตัวเองจาก Before หน้าตาเป็นแบบนี้ และ after ทรึงว้ายมี ref นะคะ ก็คือเป็นลุคของสาวที่มีความแบบแรดูเหมือนแบบไม่แต่งแต้มอะไรเยอะที่มีความน่ารักแต่ในขณะเดียวกันก็เซ็กซี่กรุบกำลังฮิตฮอตมากอยู่นะคะ ในโลกของประเทศจีนนะ ก็ beauty community ที่นู่นก็คือฮามาก originally แล้วเนี่ยเป็นลุคแบบสาวเวียดนามหนึ่งท่านที่แบบอุ้ยแซ่บถึงใจแต่ว่าน่ารักแต่เซ็กซี่แต่ว่าคมคายแต่ว่างง เออทางเราก็อยากเป็นนะคะ ก็เลยวันนี้จะมาแต่งตามโดยที่เครื่องสำอางลุคนี้นะ เราจะใช้เครื่องสำอางถูกและดีนั่นเองนะคะ จากแบรนด์เมลินดา หลายๆคนก็เป็นแฟนคลับกันอยู่แล้วนะคะ ทราบกันดีว่าเครื่องสำอางเขาคุณภาพปังมากแต่ราคาน่ารักนะหมอก็ชอบใช้พวกอายแชโดว์ใช้มานานแสงนาน แปรงแป้งก็ดีมากๆนะคะ ก็คือ palette อะไรเงี้ยโคตร work โคตรปังลิปสติกอะทั้งหน้าแล้วนะคะ ก็ถ้าใครอยากรู้แล้วนะคะ ว่าหมอใช้เครื่องสำอางอะไรแต่งยังไงนะคะ ก็ตามไปชมได้เลยค่ะ ตัวแรกนะคะ งานผิวก็เลยจะขอรีวิวไปด้วยเลยเพราะมันรู้สึกว่าสิ่งนี้ควรค่าหมอก็เลยจะมารีวิวแบบแซบนะคะ ฝั่งนี้ก็คือสำหรับคนที่ไม่ได้ทารองพื้นหรือว่าโบกอะไรคือแบบตื่นมาอยากจะใช้แป้งผสมรองพื้นตัวเดียวจบนะคะ ก็คือดูฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ส่วนใครที่แบบว่าปกติเป็นสายจัดเต็มหน่อย ยิ่งแน่นฉันรู้สึกยิ่งสวยนะคะ ฝั่งนี้ก็ลงรองพื้นให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วนะคะ ก็คือจะเป็นหมอในวันปกตินี่แหละก็ลงรองพื้นบางๆหนึ่งชั้นให้เพื่อนๆดูนะคะแล้วก็จะมารีวิวสิ่งนี้กันนะคะเพื่อนๆได้ชม หน้าตาดีไหมสุดยอดหมอบอกแล้วตัวนี้ห้ามพลาดนะคะ ออกใหม่ล่าสุดจากเมลินดาราคาแค่ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง แล้วก็มีสีสีค่ะ มีหลาย undertone ให้เลือกด้วยนะคะ ใครผิวอมชมพูหน่อยแนะนำเป็นเบอร์หนึ่งนะคะ ที่สำหรับคนขาวมากๆมีติ่งชมพูเล็กๆนะคะ แล้วก็เบอร์สามเนี่ยก็จะเป็นแบบว่ากลางขึ้นมาหน่อยนะคะ จะเป็นแบบ neutral อมชมพูส่วนเบอร์สองกับเบอร์สี่เนี่ยก็จะเป็นแบบว่าคนผิวอมเหลืองนะคะ ซึ่งวันปกติมันก็จะใช้ประมาณเบอร์สองเนี่ยแหละนะคะ แล้วก็เบอร์สี่นะสำหรับคนที่ผิวเข้มนะคะแล้วก็ติดเหลืองนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะชื่อเต็มๆของเขามีอยู่ว่า Soft Matte Skin Fit Powder Foundation มี เอส พี เอฟ ในตัวนะคะ สามสิบ พี เอ สาม บวกด้วยกันนะคะ ก็คือช่วยกันแดดไปแล้วในตัวเลย แล้ว packaging คุณคะมีความว่านูดเปลือกไข่เป็น matte matte อย่างนี้นะคะ แล้วก็จะแบบปั๊มสีทองอ่อนที่ดูแบบเลอค่ามากๆๆๆเลยค่ะทุกคนตลับแบบ sleek น่าพกมองผ่านๆก็คือแบบแป้งราคาแบบพันสองพันแน่ๆนะคะ ข้างในก็คือครบเลยมีกระจกนะคะ มีชั้นแป้งอยู่นะคะ แล้วข้างในก็เป็นพัฟที่ นุ่มมากๆๆเลยค่ะทุกคน อันนี้สามารถซื้อพัฟแยกได้นะคะ เพราะว่าเป็นพัฟที่แบบดีมากที่แถมมากับแป้งนะคะ สามารถลากได้จะกดก็ได้นะคะ สปริงตัวดีมาก ในภาคส่วนของตัวแป้งค่ะ ตัวนี้จะเป็น medium to full นะคะ คือลงไปแล้วอ่ะ ก็คือไม่ได้ปกปิดตึบไม่ได้หนาจัดในชั้นเดียวนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครรู้สึกว่า area ไหนต้องการการปกปิดเพิ่มอ่ะสามารถบิวเพิ่มเข้าไปได้นะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าอยากเผยผิวใสๆอ่ะทุกคนสามารถลงตัวนี้ได้เลยนะคะ จะเป็นด้วยแปรงแยกนะคะ หรือว่าจะเป็นด้วยพัฟก็ได้นะคะ ตามแบบ finish ที่เพื่อนๆอยากได้นะคะ วันนี้เดี๋ยวจะมาลงให้ดูก่อน คือตัวนี้เป็นแป้งเนื้อ matte นะ มันจะช่วย mattify ผิว แต่ว่าไม่ต้องกลัวค่ะ จะไม่ได้แบบว่าทาไปแล้วแบบหน้าดูแก่ดูหนาอะไรนะคะ นี่ใกล้ๆก็คือจะปาดนี้นะคะ อันนี้ที่มอใช้ก็คือเบอร์สองนะคะอันนี้จะเห็นความเงาของผิวอยู่เนาะ อ่ะ อันนี้ปาดลงไปนะ ก็จะเห็นเลยใช่ปะว่า matte แต่เป็น matte ที่ไม่ได้แบบดูหนาตึบดูโบกอะค่ะ ถ้าสมมติเรากดกดอย่างเงี้ยมันก็จะปกปิดมากขึ้นนะ อันเนี้ยทุกคนมันเป็นเทคโนโลยีพิเศษที่ทำให้แบบ matte ติดทนเข้ากับสภาพอากาศประเทศไทยนะคะ แล้วก็มีการควบคุมความมันไปแล้วระหว่างวันนะคะ แล้วเวลาเพื่อนๆแบบอ่าสมมติระหว่างวันมันแบบมันขึ้นมานิดหนึ่งเพื่อนๆก็สามารถซับแล้วน้องเขาก็คือจะกลับมาสวยได้อะและดู matte ที่ผิวสวยนิดนึงอะเหมาะที่สุดกับสภาพผิวมอนะมันจะทำให้มอสวยยาวนานค่ะทุกคนแล้วก็สังเกตตัวเองแล้วถ้าสมมติว่าผิว glow มากไปอะมันจะดูแบบไม่ค่อยสวยอะค่ะทุกคนนี่เห็นปะคือปะป๊าผิวดูแบบเนียนละมุนมากค่ะทุกคนแล้วก็ texture ไม่ได้หนาเลย ก็รู้สึกว่าเขามีความผ่องๆกระจายแสงดีมากๆเลยค่ะ อันนี้คือสำหรับฝั่งที่ลงรองพื้นเนาะก็คือกริบแล้วก็ถ้าสมมติเราจะกริบได้อีกอะมอสก็จะลงด้วยแปรงตอนที่เราแต่งหน้าเสร็จอีกรอบหนึ่งส่วนฝั่งนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าเดิมทีมีรอยสิวปะปลายเดี๋ยวมอสจะทาให้ดูด้วยสำหรับคนที่แบบอ่าไม่ใช้รองพื้นแล้วมันเป็นยังไงนะสามารถเห็นไหมว่าผิวคนไทยอ่ะอันนี้ก็คือ blend ไปกับสีผิวมาได้ดีมาก แล้วมันไม่ได้เหลืองจัดแบบเราสุขภาพไม่ดีอะค่ะทุกคนนวลกำลังดีเลยรวดเร็วป้าสำหรับคนที่แบบอุ๊ยฉันไม่อยากมาพิถีพิถันอะไรมาก ตัวเดียวก็เปรี้ยวได้ค่ะอ่ะก็จะเห็นว่าฝั่งเนี้ยอาจจะแบบว่ามีความกริบรองพื้นนิดนึงแต่ว่าถ้ามองไกลๆอ่ะในกล้องมองว่าไม่ต่างเลย นี่นะคะลงไปหนึ่งชั้นรอยสิวจางๆเนี่ยก็คือไกลๆเพื่อนๆแทบมองไม่เห็นนะแต่ว่าเดี๋ยวหมอจะลองบิ้วดูเพราะว่าสำหรับหมออย่างเงี้ยหมอก็จะกบอีกหนึ่งรอบเออเออหายไปเลยจ้ะแม่หมออะแค่นี้พอแล้วนะแล้วก็ถ้าสมมติว่าระหว่างวันมีการใส่แมสเราก็แค่พกไปเติมระหว่างวันนะคะมันจะได้ไม่ได้ดูหนาเกินไปเนาะแต่จริงๆแล้วมอสก็ไม่ต้องการกันว่าบุญเติมอะไรมากนะคะเพราะว่าแป้งค่อนข้างแนบไปกับผิวแล้วก็ติดทนมากๆเป็นเทคโนโลยีจากญี่ปุ่นนะคะ Special Fix Powder นั่นเองนะคะคือแป้งจากญี่ปุ่นอะทุกคนจะแบบทราบกันอยู่แล้วว่าเขาติดทนแล้วก็ผ่องนวลเนียนทั้งวันมากๆเลยนะคะแต่ว่ามาอยู่ในเมลินดาแล้วนะคะทุกคนแล้วก็ตบแล้วสวยเลยค่ะทุกคนจะบอกว่าพอเงยหน้าเล่นไฟนิดนึงจะไม่ได้แบบเป็นแป้งที่ดูแห้งนะคะเพราะว่าเขาบำรุงให้ความชุ่มชื้นไปแล้วในตัวนะแบบจากว่าไฮยาแปดโมเลกุลของเขาแล้วก็แบบ น้ำแร่เอ่ยอะไรเอ่ยปั๊บเนียนสวยมากๆนะคะ แล้วก็นี่คือ swatch นะคะ เบอร์หนึ่งใกล้หูสุดแล้วก็ไล่ลงมาเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ range ค่อนข้างกว้างเลยนะ แล้วก็คิดว่าน่าจะมีสีสำหรับเพื่อนๆแน่นอน เบอร์หนึ่งคือขาวมาก เบอร์สองก็คือที่ใช้ เบอร์สามแล้วก็เบอร์สี่ไล่ลงมาเบอร์สี่ก็คือมืดเลย แล้วก็จะมีความแบบว่าติ่ง olive เบาๆด้วยนะคะ ถ้าสมมติว่าใครคิดว่าตัวเองเป็นโทนนั้นก็ลองเลือกดูค่ะทุกคน แล้วก็อันเนี้ยที่เห็นว่าสีชัดนะ เพราะว่ามอสบิวค่ะทุกคน ถ้าสมมติว่าลงรอบเดียวสองรอบอะไรเงี้ย มันจะเป็นแป้งที่แบบดูธรรมชาติมากๆเลยค่ะ แป้งล็อกผิวหน้าแล้วนะคะ ก็ล็อกผิวคอด้วยนะคะ ให้ดูงานผิวใกล้ๆอีกหนึ่งรอบนะคะ นี่คือใกล้มาก ถ้าแบบงานผิวไม่ดีจริงไม่กล้าเข้ามาใกล้ขนาดนี้นะคะ เรียบเนียนแป้งละเอียดนะคะ เนื้อบางเบา และดูเป็นงานผิวไม่วอกไม่ลอยค่ะแม่ ธรรมชาติเนาะ ชอบฝั่งไหนมากกว่ากัน โดยส่วนตัวแล้วดิฉันก็ชอบฝั่งนี้แหละ เป็นคนแบบอืม ตึบและเต็ม แต่ว่าถ้าวันไหนรีบฝั่งนี้ก็คือไม่ติดเลยนะสำหรับหมอนะ คือตอนแรกอะลงชั้นเดียวอาจจะมีความเป็นธรรมชาติมากๆรอยสิวที่เข้มๆนะคะ จะโผล่ออกมาหมอก็แค่บิวอีกสักหนึ่งรอบนะคะ คือแบบว่ามันสามารถบิวได้อย่างงดงามที่สุด เป็น Finish Soft Matte ที่ชอบมากๆนะคะ นี่คือสวยยาวนานทั้งวัน ถ่ายรูปขึ้น เสร็จแล้วก็มาต่อกันที่ Shading อันนี้ก็คือชอบมากๆ แนะนำไปหลายคนแล้วนะคะ Meilinda Layer Shading Powder นะคะ อันนี้มอใช้เบอร์ ศูนย์สอง นะคะ Tan to Deep มันก็จะมีแบบว่าเลือกเฉดผสมได้นะคะ ถ้าสมมติว่าวันไหนเราอยากอ่อนหน่อยเฮ้ยดั้งไม่ต้องโด่งมาก เน้นธรรมชาติก็จะแบบว่าอ่ะสีนี้ผสมกับสีนี้เบาๆสีแต่ว่าถ้าแบบอยากเข้มหน่อยนะคะ ก็อ่าหนักมือไปทางสีหนักได้เนาะอันนี้มันก็จะใช้กับแปรงนะคะ Soft Crease Brush คือสีแบบเออสวยอีกแล้วละมุนไข่ไก่สุดๆนะคะ นี่คือเบอร์น่าจะศูนย์สี่นะหมอก็จะใช้ลายดั้งก่อนดั้งในวันนี้ของเรา การที่เราจะเป็นสาวน่ารักได้จมูกเราจะไม่ได้เรียวยาวแหลมเกินไปนะคะ จะเป็นการไล่ดั้งที่ห่างกว่าปกตินิดนึง ซึ่งจะทำให้หน้าเราทั้งหน้าและดูเปลี่ยนไปเลยค่ะทุกคน ปกติมอจะเหลาให้คมชัดและแคบเข้าไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลุคสาวเปรี้ยวเซ็กซี่ หน้าก็ดูเรียวขึ้นนะคะ แต่ว่าการที่จมูกเราแบบอ้วนขึ้นเราจะดูเด็กขึ้นอ่ะ อืม เนี่ยเห็นปะแบบใส่เงาลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ตัดให้สั้นขึ้นด้วยนะคะ โดยที่หมอเนี่ยจะทำเป็นตัว V อย่างนี้นะ มันก็จะแบบจมูกเราจะสั้นขึ้น แต่ว่าจะมีความ pointy อยู่ค่ะ นี่หมอใช้แค่สองสีอ่อนเองนะ สีชัดมาก ก็มีเงาตรงนี้นิดนึง มันจะเป็น illusion ของแบบจมูกเราแบบ pointy รันขึ้น เด็กน้อย เรามองเอาสีเข้มสุดอะมาอยู่ในนี้ ในการเหลาปีกของเรา แล้วก็เบลนรวมเล็กน้อย ส่วนกรอบหน้านะก็จะเน้นเป็นบริเวณ รอบๆใต้เหนียงสำหรับช่วงนี้ที่กินเยอะแปรงดีมากเลยอันเนี่ยชอบแล้วก็ตบโหนกเข้ามาเล็กน้อย trick น่ารักได้ด้วย contour นะคะเราจะ contour สิ่งนี้ให้มันลึกลงไปอะค่ะทุกคนตรงนี้เราจะเด้งขึ้นมา get feel ปะเราก็จะดูเป็นคนแบบ สีอ่อนๆพอนะ เห็นปะหน้าขี้อ้อนเหมือนลูกแมวแล้วเราก็สองสีอ่อนลงใต้ปากด้วยมันจะเหมือนแบบสร้างเงาทำให้ปากเราดูแบบอุ๊ยปากอุ่มอิ่มมากหล่อถึงมีเงาตรงนี้อืม แอบไฮไลท์นะคะด้วยแป้งเบอร์ศูนย์หนึ่งอยากให้ area ไหนพุ่ง pop out ออกมาอย่างเป็นธรรมชาติอะจึ๊บลงไป สำหรับงานคิ้วนะคะที่เห็นหมอใช้บ่อยๆจะเป็นดินสออันนี้ใช่ไหม Fat Brow Pencil นะคะชอบมากนะมันจะเป็นดินสอแบบหัวเป็นดาบๆอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ต้องเหลาเราสามารถแบบอุ้ยสะกิดเป็นเส้นๆได้เลยแล้วก็หมุนปิดเก็บอะจบนะเราก็จะมีดินสอเขียนคิ้วที่แหลมอยู่ตลอดเวลานะคะแต่ว่าวันนี้เราอยากได้ความนุ่มมากยิ่งขึ้นก็เลยจะมาใช้แบบฝุ่นนั่นเองอันนี้ handy มากๆนะคะเป็น palette จากเมลินดานะเบอร์ศูนย์หนึ่งเมลินดา ทรี ดี Brow Powder Palette นะคะ Light Brow มีแปรงสองหัวให้มาในตัวนะคะฝั่งหนึ่งคือปุ้มปุ้ยอย่างเงี้ยเราก็จะได้เส้นที่แบบฟุ้งสุดแล้วก็ถ้าอยากแบบว่าคมเข้ม define ขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นหัวตัดที่เขามีมาให้นะคะอันดับแรกมันก็จะใช้หัวตัดกับสีตรงกลางก่อนลงไปเบาๆ key ของลุคนี้นะจริงๆแล้วคิ้วที่ทางมีความน่ารักและเซ็กซี่มันจะมีมุมอยู่นิดๆนะคะเพราะฉะนั้นทำให้มันแบบว่ายังไม่ได้ตรงเกินไปมีความโค้งบ้างแต่ว่ามันจะต้องมีความนุ่มละมุนคือเส้นอ่ะจะต้องไม่ได้แบบว่าอุ๊ยตัดกันชัดเจนเพราะฉะนั้นแบบฝุ่นก็เป็นอะไรที่เหมาะมากแล้วก็ตรงหางเราจะมาใช้สีเข้มนี้นะคะผสมกับสีอ่อนมันก็จะเข้มกับสีแรกแต่ว่ามันก็จะไม่ได้แบบอุ้ยเข้มเกินแล้วก็อยากให้มีความดู youthful นะคะความดูเด็กก็เลยจะแบบว่าให้มันอยู่ในแบบเรื่องราวของความว่าหนากว่าปกติเนาะเป็นประมาณนี้ work มากแล้วเราก็จะใช้แปรงปัดให้มันแบบ smooth ขึ้นเป็นการเกลี่ยสีนะคะ palette ตานะคะที่พ่วงแก้มมาด้วยอันนี้ชอบมากๆเลยคือติด Favorite of the Year ของหมอตั้งแต่เขาออกมาเลยนะคะแต่ว่าเป็นสีคนละสีกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นเทรนด์สมัยนิยมมากขึ้นสีมันก็จะแบบว่ามีความ cool tone มากขึ้นความเบาๆนะคะสีนั้นจะแบบร้อนแรงมากๆเลยนะคะอันนี้คือ Meilinda My Pocket Blush and Shadow Palette นะคะเบอร์ศูนย์หนึ่ง Simply Rose นั่นเองนะคะ ก็จะเห็นว่า Eyeshadow เนี่ยมาทั้งแบบเนื้อ matte แล้วก็เนื้อแบบ shimmer เอาให้สะใจเลยนะ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นสีทาแก้มนะคะ ชมพูเอยส้มเอยเลือกเลย อันนี้ก็คือแบบส้มเนี่ยจะมีความ shimmer เล็กๆ ชมพูเนี่ยก็จะเป็นเนื้อ matte นะคะ ก็คือ palette เดียวเปรี้ยวได้ทั่วไทยทั่วโลก น้องคนนี้เบอร์หนึ่งก่อน ดิฉันอยากจะเคลียร์สีตาโบของตัวเองนะคะลงไปทั่วๆก่อน จะได้ลงอายแชโดว์เนื้อ matte แบบง่ายๆ สะพรึงสะพรึงด้วย แล้วก็จะใช้สีนี้นะคะ เนื้อที่มีความแบบว่า อุ๊ย neutral แล้วก็เทามากๆนะคะ กับแปรง Smudge Brush นะเคาะออกก่อน ในการแบบเกลี่ยไปทั่วๆ เราจะเข้มสุดที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ไล่ขึ้นไป อายแชโดว์นะคะ ก็สีนี้เหมือนกันสำคัญมากเดี๋ยวนี้เขาไม่เน้นหัวตาสว่างกันแล้วนะเธอ ลงทั่วก่อนเลย อันดับหนึ่ง หัว เราจะเปิดหางตาล่างกันนะคะ definitely เปิดหางตา แต่ว่าอีกหนึ่ง palette ที่เหมาะนะคะ ก็คืออันนี้ Mood Mellow Eye Palette จาก Meilinda เบอร์ศูนย์หนึ่งนี่แหละ สีก็จะเป็นเนื้อ matte อย่างนี้นะคะอันนี้มอสคิดว่าต้องมีสำหรับการแต่งหน้ายุคปัจจุบันที่เขาเน้นแบบตา matte เนาะเราก็จะไป rose อันนี้ผสมสามสีนี้นะ ก็จะเป็น muted rose นะ แล้วที่ขอบตานะคะจะใช้สีนี้น้ำตาลกับชมพูเทาตรงนี้ผสมกัน พออายแชโดว์นะคะเป็นน้ำตาลชมพูเทาๆอย่างนี้เสร็จแล้วก็จะมาต่อกันที่การเปิดหางตาล่างนะคะ ซึ่งจะทำให้ลุคเนี่ยแลดู innocent นะคะ แต่ว่าแบ๊วๆเซ็กซี่ก็จะเป็นสีกลางสีเดิมนั่นแหละ แล้วก็เพิ่มสีน้ำตาลนะ แล้วก็จึ๊บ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 แต่ว่าเปอร์เซ็นต์น้ำตาลจะเยอะหน่อยกับแปรงหัวตัดแบบนี้นะคะ แล้วก็ต่อความยาวออกไปจากเส้นขอบหางตาล่างเนาะถ้ามองตรงอ่ะจะหลดกับหางตาดำพอดีนะคะ แล้วก็มองตาในกระจกอย่างนี้ แล้วเราก็ลากเส้นออกไปนะคะ จริงๆแล้วอ่ะเส้นเนี้ยถ้าจะให้ธรรมชาติสุดอ่ะก็จะต้องน้ำตาลเทาๆอย่างเงี้ยแหละ ถูกแล้วนะคะ ถ้าสมมติว่าน้ำตาลแบบ warm tone มากมันก็จะดูเป็นลุคที่แบบอุ๊ยแต่งหน้าเกินไปนะ แล้วก็สามารถใช้ palette อะไรแบบนี้ในการช่วยเกลี่ยได้ แล้วก็ palette นี้แหละนะคะ เราจะมาสร้าง Dolly Eye กันกับแปรงอันนี้นะคะ เป็นแปรงสองหัวนะคะหนึ่งฝั่งเป็นหัวฟองน้ำแบบนี้เหมาะมากกับการปาดอะไรที่เราต้องการให้เห็นชัดๆนะคะ เช่น glitter นะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นแปรงหัวเป็นมันจริงๆแล้วมันใช้แบบลงเนื้อครีมพวกคอนซีลเลอร์ก็ได้ หรือว่าจะเป็นแบบคัดใต้ตาก็ได้นะคะ เดี๋ยวหมอจะใช้อันนี้กับสีอ่อนก่อน สีนี้เราก็คือจะแบบ full power สว่างเห็นปะมันก็จะแบบ อุ้ยชัดเวอร์ อีกฝั่งหนึ่งเราก็จะใช้สีน้ำตาลนะคะ อ่อนๆเคาะก่อนแล้วเราก็มาลงนี้ อืมสองฝั่งแตกต่างกันเลยนะ แต่ว่าจริงๆแล้วว่ามันจะดูค่อนข้างธรรมชาติค่ะ เพราะว่ามันเป็นเนื้อ matte นะ เทคนิคนี้จริงๆแล้วเนี่ย encourage ให้เพื่อนๆลองกันนะคะ มันเป็นสิ่งที่เพื่อนๆอาจจะมีนอนอยู่แล้วที่บ้านเนาะ พวกอายแชโดว์สีสว่างๆกับสีน้ำตาลธรรมชาติหนึ่งอะอะไรอย่างเงี้ย เราก็แค่แบบเอาขึ้นมาประกอบร่างกันบนหน้าเรา แล้วเราก็สามารถใช้อันเนี้ยในการ clean up ตรงนี้อีกนิดนึง อันนี้จะต้องเกลี่ยๆนิดทุกคนและอีกหนึ่งจุด critical point นะคะ เราจะลงสีน้ำตาลนะคะ เริ่มจากการแบบลงน้ำตาลอ่อนๆก่อน เพราะแปรงสำคัญมากๆนะคะ ในการลงหัวตาข้างล่างด้านในนะ มันจะเป็นการแบบจิกเปิด แล้วจริงๆแล้วมันจะสามารถลากเป็นเส้นต่ออย่างนี้ได้ ยุคนี้เราอย่ากลัวที่จะหัวตาข้างล่างด้านในเข้มนะคะ ปกติแบบสมัยก่อนเราจะอุ๊ยสว่างเข้าไว้ จนแบบบางคนอยากจะเดินมาแบบเขี่ยนะนึกว่าขี้ตาไม่ค่ะ ยุคนี้มันจะเป็นแบบตาเซ็กซี่ พอเราลงอ่อนเสร็จแล้วใช่ปะเราค่อยแบบแต้มสีน้ำตาลเข้มขึ้นนะ เล็กๆในการแบบมิติเห็นปะดูเหมือนไม่ได้แต่งหน้าเยอะแต่แบบเอ้ยอะไรก็ไม่รู้พลังในการแบบตาเซ็กซี่ชัดหวาน ส่วนเส้นบนนะคะก็คล้ายกันมากๆ ผสมน้ำตาล cool tone สองอันเนี้ยลงไปเบาๆก่อน แล้วก็จะหนักไปที่หัวตาอีกนะ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยคิ้วได้ แล้วก็ไปต่ออีกทีที่หางตาค่ะส่วนตาบนนะคะ แปรงเดิมที่เราใช้เมื่อกี้กับสีเดิมเลยค่ะเคาะออกก่อนนะ แล้วเราก็จะลงเข้มตรงนี้หัวตาด้านใน แต่ว่าไม่ได้หัวตาข้างในนี้นะ แค่เส้นตรงเริ่มต้นค่ะ แล้วก็ตรงหางนะ เราจะเอาสิ่งนี้รองไปก่อน คืออายไลเนอร์เราอยากไปทางไหน เราจะสร้างเงาไปก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆอยากตามด้วยอายไลเนอร์แบบดินสอ หรือแบบ liquid ก็คือได้เลย แต่การที่เรามีอายแชโดว์แบบฝุ่นลงไปก่อนเป็นอายไลเนอร์เนี่ยชั้นหนึ่งนะ แล้วก็ตามด้วยอายไลเนอร์แบบน้ำหนามาทุกคนมันจะทำให้มันดูนุ่มขึ้นนะคะ มันเป็น gradation ไม่ได้ตัดกันเกินระหว่างแบบเส้นอายไลเนอร์กับผิวเรานะจะใช้อายไลเนอร์แบบดินสอลงไปก่อนนะคะ เอ็กซ์ เอส Slim Eyeliner จาก Meilinda ค่ะ สี Deep Black อย่างนี้ก็จะเป็นหัวที่เล็กมากๆ มันก็จะเข้าซอกได้ง่ายเนาะ อันนี้มันนุ่มมากเลยอะชอบ แล้วก็มาปัดมาสคาร่ากันต่อนะคะ อันนี้จากเมลินดาอีกเหมือนกันเป็นแท่งยาวๆ slim แบบนี้นะคะ Ultra Lift and Long Mascara ค่ะ ก็จะใช้เป็นสีดำค่ะ น่ารักเหมือนขนตาปลอมขนาดย่อม สวยเนาะเรียงเส้นด้วย ตอนแรกว่าจะติดขนตาปลอม ตอนนี้คือแบบไม่ติดก็ได้อะ อุ้ยขนตา เกินปุยมุย แต่ว่าเขาจะมีไฮไลท์นิดนึงนะ อันนี้ก็จะใช้ Glow Up Skin Highlighter Candlelight เบอร์ศูนย์หนึ่งจากเมลินเหมือนกัน อยากไฮไลท์ให้จมูกยาว เราจะไฮไลท์ให้เป็น button เล็กๆ ตรงนี้ แล้วเขาก็จะมีเส้นเล็กๆตรงกลาง ตรงนี้ต้องเว้นนะ แล้วก็หัวตาด้านใน อันนี้กับแปรง Angle Blending Brush นะคะ จากเมลินดาเหมือนกันแอบติดขนตาเล็กน้อย ไม่ใช่อะไรขนตาสวยอยู่แล้ว แต่ว่าอยากแปะซื้อใหม่ เฮ้ยชอบอยู่นะ อันนี้คือฝั่งที่ติดนะคะ ก็มีความว่า somewhat so ธรรมชาตินะ ฝั่งนี้ก็ยังไม่ได้ติดค่ะ ขนตาจริงค่อนข้างจะดีจากมาสคาร่า เออต่างไม่เยอะ ในวันที่รู้สึกว่าอยากเต็ม แต่ไม่ได้อยากกระเทยมาก ยิ้มแล้วตาหวานดีกว่า วันนี้จะปัดแก้มสีชมพูนะ จะมาใช้สีแรกกับอันนี้ก่อนนะ ปัดแก้มแรงอีกแหละ อุ้ยไม่ได้ปัดแก้มสีชมพูมานานขนาดไหนแล้ว มาว่าต้องมีเป็นปีอยู่ แล้วก็จะอันนี้อีกรอบนะคะ Meilinda Layer Coloring Blusher นะคะ เบอร์ศูนย์สาม ก็จะมีสามสีผสมนะ ก็เป็นเนื้อ matte อยู่ เพราะผิวเราสวย soft matte ขนาดนี้แล้ว งานปากนะคะ จะใช้ตัวนี้ Airy Rouge Matte Tint นะคะ เบอร์ศูนย์ห้า Ginger Tea ค่ะ สวยมาก หน้าแลดูใสนะคะ last but not least ก็จะมาเติมไฝกัน ก็ใช้อะไรก็ได้ ถ้าสมมติว่าอยากชัดหน่อยก็เป็นสีดำ แต่ว่าแนะนำเป็นอะไรที่เป็นสีน้ำตาลค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่ง point ค่ะ เวลาแต่งหน้าสีชมพูมันก็จะมีความว่าไปในทาง cool tone เนาะ เพราะฉะนั้น เครื่องประดับอะไรที่ใส่อยู่ที่เป็นแบบว่า warm tone อย่างเช่นสร้อยคอเนี้ย ก็ต้องเอาออกนะมันจะมีความว่าติดกัน เดี๋ยวหมอไปเปลี่ยนเป็นสีเงิน แล้วก็ทำผม แล้วก็ใส่คอนแทคแล้วเดี๋ยวกลับมาค่ะ ผมมาแล้วนะคะ แล้วก็อยากเพิ่มสีสุดท้าย อันนี้คือเทอราคอตตาซื้อเถอะ เพราะว่าไม่ว่าจะโทนสีผิวไหนก็ทาอันนี้แบบสวยนะ และนี่ก็คือ finish look นะคะ สวยมาก ให้ดูคอนแทคก่อน คือคอนแทคอะเหมือนจริง แต่ว่าปลอมอะทุกคนเข้าใจปะเหมือนดิฉันคือตาแบบคนที่เกิดมาตาสีน้ำตาล อันนี้คือของ Kitty Kawaii นะคะ ใส่สบาย เป็นยี่ห้อคนไทยที่ใส่สบายสำหรับมอสนะคะ สีน้ำตาลนะ แต่ว่าชื่อรุ่นว่าสีฟ้า S I F A H นะคะ นอกนั้นก็เมลินดาหมดแม่ดูดิ แบลกุบเกาหลีเกาใจ แต่ว่าในขณะเดียวกันก็มีความยั่วเย ดูดีๆ ดูดีๆ ชีไม่ได้แต่งหน้าน้อยเลย แต่ว่าด้วยอะไรหลายๆอย่าง color placement สี combination บวกรวมกันมาแล้วแบบสวยอะเธอ นี่อาจจะเป็น favorite look ของมอสสำหรับปีนี้เลยก็ว่าได้นะคะ เพราะมันน่ารักมาก แล้วแบบผิวในกล้องก็ยิ่งดูแบบละมุนใส ฉันเป็นแอลลี่หรือเปล่า พูดง่ายๆว่าทุกอย่างในวิดีโอวันนี้จงไปสอยตาม จงไปแต่งตามเลย น่ารักมาก ดิฉันเองยังจะจด list เลยว่าใช้อะไรไปบ้าง แล้วใช้ต่อทุกวัน สีปากเอยสีแก้ม สีตาอายไลเนอร์ มันดีมากนะคะ โอเค วันนี้มอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้มอสด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ